เรามาถึงแล้วนะครับกับสนามพีระวันนี้นะครับ เราจะมาทดสอบยาง Continental กันนะครับ
I'ma do my thing, watch me do my thing. I'ma do my thing. I did not come to play.
ไปลองทดสอบขับกับรถ Benz อี คิว อี นะครับ ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ดีมาก แล้วพอมาใช้กับยาง Continental ยู เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ย perfect เลยครับ
Give 'em that pressure. Just watch, you don't have to believe me. I'ma do my thing. Watch me do my thing.
Continental ยู เอ็กซ์ เจ็ด ตัวนี้จริงๆ มันมี สาม คอนเซปต์หลักๆ นะครับ หนึ่งเลย Extra Confidence สอง Extra Safety สาม Extra Durability ยาง ยู เอ็กซ์ เจ็ด รุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับรถ เอส ยู วี จริงๆ นะครับ การใช้งานจริงๆ เนี่ย การโยนตัวคือมันต่ำมาก แต่ว่าการทรงตัวดีมากๆ จริงๆ นะครับ เอส ยู วี อ่ะเวลามันเข้าโค้งใช่ไหมยิ่งถ่ายน้ำหนักบริเวณไหล่ยางยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นทำให้การกดทับกับหน้ายางที่ต้องสัมพันธ์กันเนี่ยมันสามารถเกาะถนนได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ด้วยการออกแบบลายดอกยางเนื้อยางและโครงสร้างยางนะครับของยาง Ultra Contact ยู เอ็กซ์ เจ็ด รุ่นนี้เนี่ยมันทำให้อายุการใช้งานของยางอายุยืดยาวเพิ่มมากยิ่งขึ้น ยาง Continental ที่ทุกคนแบบว่าไม่ค่อยได้ให้ความสนใจนะ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะว่ายาง Continental อ่ะมันเป็นยางที่แบบโคตรดีเป็นยางกลุ่มพรีเมียม แล้วตอนนี้คือแข่งขันในตลาดแบบหนักมากนะในเรื่องราคาโคตรสมเหตุสมผลน่ะคือแบบมันเป็นราคาที่จับต้องได้ในคุณภาพที่มันแบบเนี่ยท็อปอ่ะผมอยากให้เพื่อนๆได้ทดลองกันจริงๆนะครับกับ Continental ยู เอ็กซ์ เจ็ด รุ่นนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถ เอส ยู วี นะครับ